ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มีเรื่องดีๆมาฝากอีกตามเคยครับผม วันนี้ก็จะมีเรื่องเอ่อซักผ้านวมซักที่นอนครับผมมาฝาก อันดับแรกครับผมก็ให้พับผ้านวมก่อนนะครับ พับเข้าครับผม ชั้นแรกก่อน พับแรก พับรอบสองครับ ม้วนเข้าอีก แล้วก็ม้วนเข้าครับผม ให้ให้กลมครับผม เพื่อให้เข้าเครื่องได้ง่ายครับผม ต่อไปก็เอาไปเลยครับ นำผ้านวมเข้าเครื่องเลยครับทีนี้ครับผม ยัดลงไปเลยครับ มาถึงก็ให้คลี่ออกนะครับผม ให้ลงตัวกันครับผม เพื่อจะได้ไม่เอียงซ้ายหรือเอียงขวาครับ คลี่ๆออกนิดครับ อ่า โอเคครับ ต้องคลี่ออกนะครับผม เพื่อจะให้เขาไม่เอียงซ้ายเอียงขวา อ่า ต่อไปครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใส่ผงซักฟอกครับ น้ำยาปรับผ้านุ่ม ครับผม ตอนนี้ก็ได้เตรียมไว้แล้วครับ นิดหน่อยครับผม แล้วก็เหลือน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ ตอนนี้ผมก็ได้ใส่ลงไปแล้วครับ แล้วก็ที่สำคัญการใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มห้ามให้เลยตรงนี้ขึ้นมานะครับ ให้ใส่ในขอบเขตจำกัดนะครับผม ครับผม ส่วนตัวนี้ก็ใส่พอประมาณนะครับ ปิดฝาครับผม เปิดเครื่องครับ ให้มองหาคำว่าโปรแกรมซักครับผม โปรแกรมซักในที่นี้ให้เลือกเครื่องนอนครับผม เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ครับ โดยกดปุ่มย้ำครับผม เลื่อนลงมา อ่า นี่ครับผม เดี๋ยวดำเนินการ เริ่มครับผม เพื่อการชั่งน้ำหนัก การชั่งน้ำหนักในที่นี้ก็จะมีการหมุนรอบ ทุกอย่างจะประเมินผลก่อนครับผม นี่ครับ อ่าครับผม และเครื่องก็จะทำการชั่งน้ำหนักครับ โดยหมุนรอบ เพื่อจะได้ นำน้ำเข้าให้ถูกระดับ โดยการชั่งน้ำหนักอัตโนมัติเองครับผม รอสักครู่นะครับ กำลังชั่งน้ำหนักอยู่ครับ อ่า เราได้มาครับ นั่นก็คือ หนึ่งชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาทีครับผม และน้ำก็เริ่มเข้ามาครับผม ง่ายๆครับผม ทุกอย่างจะเป็นการอัตโนมัติหมดครับผม ตั้งค่าอัตโนมัติของเครื่องระบบ นั่นก็คือ ทบทวนอีกครั้งครับ หนึ่ง เปิดเครื่อง เอ้ย หนึ่ง เราพับที่นอนให้เป็นเหมือนดังที่ผมทำเมื่อกี้ครับผม ม้วนเข้า อ่า พอมาถึงก็คลี่ออกครับผม ให้อยู่ในบริเวณที่เหมาะสม ต่อมา ใส่น้ำยาผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่ม ปิดเครื่อง แล้วก็เปิดเครื่องครับผม แล้วก็ มาที่ตัวโปรแกรมครับผม โดยตั้งค่าไปที่ เครื่องนอนครับผม แล้วก็กดเริ่มครับผม โดยสตาร์ทนั่นเอง เพื่อทำการชั่งน้ำหนัก แล้วก็ปรับตั้งค่าเองอัตโนมัติ เท่านี้ครับผม เสร็จครับ ที่เหลือก็ ไปรดน้ำต้นไม้ได้เลยครับผม <laughs> หนึ่งชั่วโมงกับอีกสามสิบหกนาที สามสิบเจ็ดนาที เมื่อกี้ครับ โอเคครับ แล้วเรากลับมาดูตอนที่เสร็จด้วยกันเนาะ ครับผม หลังจากที่ไปรดน้ำต้นไม้ก็เกือบเสร็จแล้วก็เลยแวะมาดู ในช่วงที่เครื่องทำงานครับผม เห็นไหมเอ่ยเนาะ บัง โอ้ ไม่ชัดเลย อ่า เอาว่าเป็นว่าเห็นอยู่แล้วเนาะ ว่าเครื่องทำงานยังไงครับผม อ่า ประมาณนี้ครับผม เวียงซ้าย ขวาซ้าย อืม ครับผม รออีกชั่วโมงกว่าๆนะครับ อืม นี่ขั้นตอนการทำงานของเขา นี่ครับผม อืม เขาก็จะทำงานไปเรื่อยๆ ตามโปรแกรมที่เราได้กำหนดไว้ แล้วก็ตัวเครื่อง ตั้งค่าอัตโนมัติให้ หลังจากเราชั่งน้ำหนักเสร็จ ครับผม อ่าพลิกซ้ายพลิกขวาให้ด้วยเบี่ยงซ้ายขวา ครับผมแล้วก็เราจะกลับมาชมตอนที่เอาไปตากแล้วกันเนาะตอนเสร็จ ทุกขั้นตอน ครับผมก็มาถึง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับปั่นแห้งครับผม กำลังจะเสร็จพอดีครับ Smart Inverter สิบสี่กิโลครับผม น่าใช้ครับเครื่องใหญ่ ใหญ่มากครับ อ่าเดี๋ยวหมดแล้วครับ คือมันจะไล่ตั้งแต่นี่มาเรื่อยครับตามลำดับ จนมาถึงปั่นแห้งครับผม ตอนนี้ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วครับเหลือแต่ตัวสุดท้ายก็คือเสียงเตือนรอฟังครับผมจะจะเป็นเสียงยังไงครับผม ทุกขั้นตอน เสร็จหมดครับ จะค่อยๆไฟสีส้มจะหายไป อ่าตอนนี้คือเหลืออย่างเดียวก็คือ หนึ่งนาที ครบหนึ่งนาทีที่เหลือก็จะมีเสียงเตือนอ่ะครับผมเราฟังแล้วกัน อ่าได้ยินไหมครับ อ่านั่นคือเสร็จทุกขั้นตอน นี่คือเสียงแจ้งเตือนเราครับผม ให้เราได้ยินแล้วก็เอ่อ นำเสื้อผ้าที่ซักเสร็จนำไปตากได้ครับผม อ่าพอเสร็จขั้นตอนทุกอย่างเขาก็จะปิดตัวลงอัตโนมัติครับผมเหมือนดังเมื่อกี้ครับผม ไฟหายไปทุกอย่างจบครับการทำงาน ไฟทุกตัวหายไปครับผม นี่คือเสร็จครับ เปิดได้ครับ เสร็จแล้วเปิดได้ครับผม อ่านี่คือ สิ่งที่ได้วันนี้ครับผมก็คือ ครับเสร็จแล้วครับ ไปตากได้ครับ ไปกันครับ อ่าครับผมเราจะตากแล้วนะครับ ครับผมเสร็จ ก็ปิด เครื่องเบาๆครับผม ครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผม และก็ยังมีคลิปถัดไปอีกนะครับ คือการซัก ยังมีอีกหลายรูปแบบครับที่เรายังไม่ได้พูดกันถึงกัน วันนี้จะพูดถึงเรื่อง การซักเครื่องนอนของเราครับ ว่าซักยังไงครับ ถ้าไม่ทันก็กดย้อนดูครับผม ครับผม ครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีครับ